สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า แปด แปด แปด
สวัสดีค่ะ พบกับแตงกวาอีกแล้วที่ช่อง Ford by ซุปแตงค่ะ อยู่กับแตงที่ Ford พระประแดงเหมือนเดิมค่ะ เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญ Ford นะคะ วันนี้แตงอยู่กับรถค่ะสองคันนี้ค่ะ ลูกค้าอาจจะงงว่าโอ๊ยทำไมเอารุ่นเดียวกันสีเดียวกันมาตั้งนะคะ อันนี้นะคะเรามาเปรียบเทียบนะคะ Raptor สองจุดศูนย์ DIESEL แล้วก็ Raptor สามจุดศูนย์ เบนซิน V หก นะคะ เป็นสีดำทั้งคู่เลยค่ะ เดี๋ยวนี้แตงมาไล่ออปชันให้ฟังนะคะว่าเจ้าสองคันนี้นะคะเขาต่างกันที่อะไรบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแจกโปรพิเศษท้ายคลิปแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลย สำหรับสิ่งที่แตกต่างนะคะสำหรับรุ่น สามพัน แล้วก็ สองพัน นะคะ ตัวเครื่อง สามพัน ค่ะ นี่ มองออกไหมคะว่าคันไหนนะคะ เหมือนกันขนาดนี้นะคะ ไซส์เดียวกันหมดนะนะคะ ต่างกันที่ออปชันนะคะ บางอย่างเนาะอ่าเราเฉลยกันแล้วกันนะคะ ตัวนี้เครื่อง สามพัน ค่ะ คันนี้เครื่อง สองพัน ค่ะ สำหรับเครื่อง สามพัน ที่มีออปชันเพิ่มขึ้นมานะคะ จากรุ่น สองพัน นะคะอ่ะลำโพง บี แอนด์ โอ นะคะ ที่ สิบ ตัวกันเลยนะคะอ่าเป็นลำโพงแบรนด์เนมนะคะ เสียงเพราะมากๆเลย ถ้าลูกค้าท่านใดชื่นชอบเสียงลำโพงที่ดีๆนะคะ ก็แนะนำจัดเป็นเจ้าตัวนี้ได้ แต่ต้องสัมพันธ์กันด้วยนะคะกับออปชันอื่นๆที่คุณลูกค้านะคะได้ใช้งานจริง อย่างเช่นตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง สามพัน นะเครื่องจะใหญ่กว่าคันนู้นนะคะ หนึ่งพัน เลยนะ เครื่อง สามพัน ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นเบนซินนะคะ เป็นเครื่องเบนซินนะคะอ่าตัวนั้นเป็น DIESEL เนาะนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวเวอร์ชัน V หก ด้วยค่ะอ่าสำหรับแรงม้านะคะ คันนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรค่ะอ่าตัวนี้นะคะกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะอ่าทั้งสองคันนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดแบบ e-shifter ทั้งคู่นะคะ แล้วก็ดิสเบรกนะคะ เป็นแบบขนาดใหญ่พิเศษ พร้อมคีบระบายความร้อนทั้งคู่ สำหรับตัวล้อนะคะ เขาก็จะเหมือนกันหมดนะ ล้อขอบ สิบเจ็ด นะคะ ลายแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยจะเป็นตัว All Terrain บี เอฟ Goodrich นะคะ หน้ายางจะอยู่ที่ สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ นี่ได้ลายยางสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับตัวโช้คอัพนะคะ เป็น Fox ทั้งคู่นะคะ แต่ว่าตัว สองจุดศูนย์ เนี่ย จะเป็นแบบ internal bypass สองจุดห้า นิ้วนะคะ ในรุ่น สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะ อันนี้ แต่ว่าตัว สามจุดศูนย์ เบนซิน วี หก นะคะ อ่า เป็นแบบพิเศษเลยนะคะ ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี เหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวเครื่อง สามพัน วี หก นะคะ เขาจะปรับเสียงท่อได้ทั้งหมด สี่ โหมดเลย ทั้งหมด สี่ เสียงเลยนะคะ ลองมาเล่นกันดูได้ที่โชว์รูมนะคะ อ่า แล้วก็ตัว สามจุดศูนย์ วี หก เนี่ยนะคะ เขาจะมีระบบนะคะ บันทึกการตั้งค่านะคะ อ่า ก็คือเป็นแบบรูปแบบพวงมาลัยระบบกันกันสั่นสะเทือนอะไรเงี้ย กระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสไตล์ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แบบฉบับ Raptor ของเราเลยนะคะ มีกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ แล้วก็ไฟ Matrix แอล อี ดี ค่ะ แน่นอนค่ะ ได้แบบนี้ทั้งสองรุ่นอยู่แล้วนะคะ เซ็นเซอร์หน้านะคะ เซ็นเซอร์เตือนการชนต่างๆ ความปลอดภัยขั้นสูงนะคะ นี่ค่ะ ประจำจุดเห็นไหมเอ่ยนะคะ ตรงนี้นะคะ สองข้างเลยนะคะ โอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะ ตัวไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับ ระบบปรับมุมลำแสงไฟอัตโนมัติ และป้องกันไฟแยงตาค่ะ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ ไฟวิ่งกลางวันแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟตัดหมอกหน้า แอล อี ดี ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีสกู๊ปเล็กๆนะคะ เฉพาะรุ่น Raptor นะคะ ได้แบบนี้นะคะ สองข้างเลยนะคะ นี่ มีตรงครีบตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็คิ้วล้อขนาดใหญ่นะคะ มาเรียบร้อย ระบบ Smart Key นะคะ เตือนมุมอับเนาะนี่นะคะ มีไฟเลี้ยวมาเรียบร้อย แล้วก็กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาประจำจุดนี้ด้วยนะคะ ให้ feel นะคะ Bird Eye View ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาชมรอบๆกันก่อนเลยนะคะ มีสติกเกอร์ Raptor แบบฉบับ Raptor นะคะ แล้วก็ตัวบันไดข้างนะคะ เป็นแบบกันลื่นนะคะ บันไดจะให้ความสักๆเลยนะคะ เวลาเราไปออกออฟโรดนะ นี่ค่ะ ตัว สามจุดศูนย์ เบนซินนะคะ ก็จะเป็นท่อคู่แบบนี้นะคะ ที่เรามีเอฟเฟกต์ปรับเสียงท่อได้นะคะ ถึง สี่ โหมดด้วยกันเลยนะคะ อันนี้ช่วงล่างของเขานะคะ มีห่วงลากจูงมาให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ กล้องถอยหลังค่ะ อันนี้มาพร้อมกับฝาท้ายผ่อนแรงเรียบร้อยแล้วนะคะ ในรุ่น Raptor นะคะ สำหรับเบาะของเขานะคะ ก็ได้เป็นแบบสไตล์สปอร์ตโอบรัดคนนั่งนะคะ แล้วก็ดีไซน์นะจะเป็นสีแดงตัดขอบแบบนี้นะคะ ปักโลโก้ Raptor นะคะ อักษรสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี feel แบบกำมะหยี่ตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะ ซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น feel แบบ หนังกลับกำมะหยี่นะคะ ให้ความหรูหรามากนะคะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปนั่งด้านบนนิดนึงนะคะ นะคะลำโพงนะคะ ประจำจุดโน บี แอนด์ โอ ทั้ง สิบ ตำแหน่งนะคะ รอบคันเลย อ่าหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วใหญ่ๆ แบบนี้จุใจมากๆเลยค่ะ ตรงนี้กดเปิดได้นะ เกียร์นะคะแบบ e-shifter พร้อมระบบถอยจอดอัตโนมัตินะคะ เดินได้นะคะ ตรงเกียร์พวงมาลัยนะคะ ด้วยสีตัดแดงแบบนี้นะคะ Wireless Charger มีมาเรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้ Drive Mode ค่ะ ปรับนะคะ ขับสองขับสี่ได้จาก ตัวหมุนตัวนี้เลยนะคะ เบรกมือไฟฟ้าค่ะ อ่า นี่ค่ะ นี่ช่วยถอยจอดนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ Auto Stop Start นะคะ มาเรียบร้อยนะคะพวงมาลัยก็เป็นแบบ Multi Function นะคะ ครบครันเลยด้วยระบบ Cruise Control ควบคุมความเร็วนะคะ รักษาระยะห่างนะคะ แบบ Stop and Go มีระบบนะคะ ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนต่างๆนะคะ ครบครันเลยนะคะ มาเดี๋ยวเราพาไปดูโซนอื่นกันต่อนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเอ่อไว้ต่อไฟนะคะ ไว้เผื่อลูกค้าติดตั้งแบบอะไรเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ก็มีบล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ มาเดี๋ยวเราพาดูนะคะ ด้านหลังกันต่อนะ นี่ค่ะ ส่วนของด้านหลังค่ะก็ feel กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ผู้โดยสารตอนหลังก็นั่งได้อย่างสบายนะคะ สำหรับออปชันของเขานะคะจัดเต็มไปเลยค่ะคันนี้นะคะ อย่างที่แตงบอกเลยมีระบบควบคุมความเร็ว แบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติ cruise control พร้อมระบบ Stop and Go นะคะ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะคะ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนด้วยนะคะ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมหลังจากการชนนะคะ ระบบช่วยควบคุมรถที่อยู่ในช่องทาง ระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลนค่ะ ระบบตรวจจับรถในจุดบอดและตรวจจับขณะออกจากช่องจอดค่ะ ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลังด้วยนะคะ พร้อมระบบช่วยการหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะค่ะ แล้วก็มีตรวจจับลมยางด้วยนะคะ นะคะสำหรับคันนี้นะคะพิเศษเพิ่มเติมนะคะ มี roller shutter มาจากโรงงานด้วยนะคะ เป็น limited นะคะ ผลิตมาไม่กี่คันนะคะ ที่ติดตั้ง roller มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าสองคันนี้นะคะออปชันที่แตงไล่ไปนะคะ ทราบหรือยังคะว่าคุณพี่เหมาะกับรุ่นไหนมากกว่านะคะ เลือกได้เลยตามชอบนะคะ เพียงทักมาหาแตงได้เลยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับเจ้าคันนี้คันเดียวนะคะ รถในสต็อกโปรพิเศษค่ะ ส่วนลด หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะคะ คันนี้มี roller shutter มาจากโรงงานด้วยนะคะ ราคารถนะคะรวมค่า roller หนึ่งแปดสี่เก้าลดไปเลยแสนสามค่ะ คันเดียวคันสุดท้ายนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ส่วนคันนี้ค่ะ สั่งใหม่ให้ได้ตลอดเลยนะคะ โปรส่วนลดเขานะคะ จัดเต็มเลย หกหมื่น บาทสำหรับโปรรถใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ฟังแล้วยังมีข้อสงสัยนะคะ สามารถทักมาหาแตงได้เลยที่ คิว อาร์ Code นี้ค่ะ หรือว่าโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ได้เลยนะคะ วันนี้แตงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้แตงด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย